จากนั้นมีเสียงร้องโหยหวนสะท้านเป็นเวลาเนิ่นนานก็ยังไม่ขาดหาย ร่างของลี้คิมฮวงหล่นโครมลงกับพื้น แต่มิว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่าเสียงแผดร้องจนโหยหวนนั้นจะดังมาจากปากของจี้จุนป้อ นางโยนลี้คิมฮวงลงกับพื้น แล้วก็โถมเข้าใส่น้ำเหียกจื้อ ดุจดั่งกำลังคลุ้มคลั่งแล้วก็ฟั่นเฟือน ในขณะที่น้ำเหียกจื้อบิดเอวถลาออกไปอย่างแคล่วคล่อง จี้จุนป้อถึงแม้ว่าจะตัวอ้วนใหญ่แต่ท่วงท่ากลับแคล่วคล่องว่องไว น้ำเหียกจื้อใบหน้าเผือดขาวด้วยความหวาดหวั่น ตอนนี้ใบหน้าของจี้จุนป้อกลายเป็นสีครามแปรเปลี่ยนเป็นแสยะหน้าหวาดหวั่น สองตาถลนออกนอกเบ้าด้วยความโกรธแค้น เจ้า กำเริบเสิบสารนัก กล้าลอบประทุษร้ายเรา เราต้องปลิดชีวิตเจ้า มีเสียงกรอบดังเบาๆนั่นหมายถึงมือข้างหนึ่งของน้ำเหียกจื้อถูกจี้จุนป้อบิดหักจนแขนเสื้อพลอยขาด แต่น้ำเหียกจื้อกลับไม่มีวี่แววของความเจ็บปวดเลยแม้สักน้อยนิดนั่นเพราะว่ามือที่จี้จุนป้อหักไปเป็นมือขวาของนาง น้ำเหียกจื้อหัวเราะเสียงก้องแล้วบอกว่า ท่านดูอีกครั้ง สิ่งที่ท่านถืออยู่ในมือนั้น เป็นของใคร จี้จุนป้อยกมือขึ้นดู และเห็นในแขนเสื้อครึ่งท่อนที่กำเอาไว้เป็นเพียงหางแมงป่องที่มีประกายสีเขียวคราม ที่แท้หลังจากมือขวาของน้ำเหียกจื้อถูกลี้คิมฮวงหักไปเมื่อคราวก่อนนางก็ใช้อาวุธของนางต่อไปที่ข้อมือใช้แขนเสื้อกว้างยาวของนางปิดบังไว้ซึ่งมิว่าใครก็สังเกตไม่ออก นั่นหมายถึงว่าตอนนี้จี้จุนป้อ ถูกพิษจากหางแมงป่องของน้ำเหียกจื้อเข้าให้แล้ว นำเหียกจื้อบอกว่า ถูกพิษหางแมงป่องของเราแล้วเดินไม่พ้น7 ก้าว ก็ต้องตายแน่ แม้นับว่าร่างของท่านจะอ้วนใหญ่กว่าผู้อื่นพิษกำเริบช้ากว่าบ้าง แต่หากท่านยังสามารถเดินอีก3 ก้าวโดยไม่ล้มลงเราก็นับถือท่าน จี้จุนป้อคำรามสุดเสียง โถมกายมาอีกครา แต่นางไม่อาจจะก้าวเกินกว่า3 ก้าวร่างอันใหญ่โตนั้นก็ล้มลงไปจริงๆ นำเหียกจื้อไม่ได้เหลือบแลจี้จุนป้อสักแวบเดียวนางเดินมาหาลี้คิมหวง ก้มศีรษะ มีแววตาที่กระด้างเย็นชา แล้วก็กล่าวกับลี้คิมหวงว่า อีเข่าเป็นเพราะไปหาลิ่มเซียนยีจึงถูกฆ่าตาย ที่เรามาที่นี่ความจริงต้องการมาคิดบัญชีกับลิ่มเซียนยีไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านสักน้อยนิด เหลงเหลงก็พลันสอดคำขึ้นว่า หากท่านต้องการให้มันกล่าววาจาทำไมไม่คลายจุดของมันก่อน แต่น้ำเหียกจื้อมิได้แยแสคำกล่าวของเหล่งเหลงรวมไปถึงตัวนางเลยยังคงกล่าวต่อไปว่า ท่านทำลายมือข้างหนึ่งของเราไป แต่ไม่ได้ปลิดชีวิตเรา ยังนับว่ามีบุญคุณต่อเรา ชั่วชีวิตเราแยกแยะบุญคุณความแค้นกระจ่างยิ่ง ท่านมีบุญคุณต่อเราสักน้อยนิดเราก็ไม่อาจเห็นท่านถูกสุกรอ้วนตัวนั้นย่ำยี ลี้คิมฮวงได้ฟังก็ต้องถอนหายใจนับว่าตนดูน้ำเหียกจื้อไม่ออกเลยจริงๆว่าจริงๆแล้วนางเป็นคนที่มีจิตใจอย่างไรกันแน่ น้ำเหียกจื้อก็ยังคงกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ตอนนี้เราใช้หนี้ของท่านแล้ว หนี้ที่ท่านติดค้างเราย่อมต้องใช้เราบ้าง เราเพียงต้องการมือขวาท่านข้างเดียวเท่านั้น นี่ย่อมไม่อาจนับว่ารุนแรงเกินไป เพราะว่าลี้คิมฮวงนี่ไปหักมือขวาของนางนะคะ คือแยกบัญชีแบบชัดเจนมากบุญคุณก็ตอบแทนความแค้นก็เอาคืน ลี้คิมฮวงหัวเราะเบาๆแล้วก็ยื่นมือขวาให้อย่างเชื่องช้า เล่นเอาน้ำเหียกจื้อตะลึงเช่นเดียวกับเหลงเหลงก็ตะลึง ว่าไฉนลี้คิมฮวงจึงยอมง่ายๆเช่นนี้ แล้วที่สำคัญ ลี้คิมฮวง ยื่นมือออกไปได้อย่างไรในเมื่อลี้คิมฮวงถูกจี้จุดอยู่ และที่สำคัญก็คือในเมื่อลี้คิมฮวงสามารถจะขยับเขยื้อนเคลื่อนมือได้แต่ทำไมถึงไม่ได้ซัดเซียวลี้ป่วยต่อ นำเหียกจื้อจับตามองดูมือข้างนั้นอย่างแน่วนิ่ง ประมาณว่าพูดไม่ออก ในขณะที่เหล่งเหลงก็อดไม่ได้ต้องร้องถามขึ้นว่า มือของท่านไฉนพลันเคลื่อนไหวได้ ลี้กิมพงจึงตอบว่า ข้าพเจ้าความจริงกำลังเกรงลมปราณทะลวงจุดแต่เสียดาย วิชายังไม่แก่กล้าเพียงพอไม่อาจทะลวงจุดสุดท้ายให้ปลอดโปร่งอยู่เสมอ แต่หาคาดไม่ การร่วงกระแทกเมื่อครู่กลับช่วยข้าพเจ้าทะลวงจุดนั้นออกเสียได้ ไอตอนที่จี้จุนป้ออุ้มลี้คิมฮวงแล้วก็ทิ้งลี้คิมฮวงลงนั่นแหละค่ะทำให้เป็นการคลายจุดโดยอัตโนมัติ ลี้คิมฮวงก็กล่าวกับน้ำเหียกจื้อบอกว่าที่ท่านต้องการมิได้เกินไปจริงๆข้าพเจ้าไม่ตำหนิท่าน เชิญ แล้วลี้คิมฮวงก็ยื่นมือให้ น้ำเหียกจื้อนิ่งงันอีกเนิ่นนาน ก่อนจะกล่าวว่า ในโลกถึงกับมีคนเช่นนี้จริงๆในโลก ถึงกับมีคนเช่นนี้จริงๆนางย้ำคำพูดนั้นถึงสองครั้งพลันขยี้เท้าแล้วสะบัดหน้าออกไป แต่ลี้คิมฮวงกระโดดถลันเข้าขวางทางของนางไว้แล้วบอกว่าโปรดรอสักครู่ นำเหียกจื้อฝืนยิ้มกล่าวถามว่า ยังรอเรื่องอันใด นับตั้งแต่ที่ท่านยื่นมือออกมาท่านก็ใช้หนี้ข้าพเจ้าจนหมดสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าแม้เป็นอิสตรีแต่ยังคงรู้จักคำว่าคุณธรรม เหลงเหลงสอดคำขึ้นอีกครั้งว่า สตรีพอจะไม่ถือคุณธรรมเลยนี่คือสิทธิ์ของสตรีที่มีมาแต่กำเนิด ธรรมชาติของบุรุษเข้มแข็งกว่าสตรีดังนั้นสมควรอ่อนข้อให้สตรีสักหลายส่วน นำเหียกจือสวนคำทันทีว่า นั่นเป็นวาจาที่ผู้ใดกล่าว ย่อมเป็นนายหญิงของเรากล่าว เจ้าเชื่อเหรอ นางกล่าวแทนพวกเราที่เป็นสตรีขอเพียงเป็นสตรีก็ควรจะเชื่อฟังนาง ปรากฏว่าน้ำเหียกจื้อเดินเข้าไปแล้วก็ตบซ้ายตบขวาใส่เหลงเหลงถึง10กว่าฉาด เหลงเหลงถูกตบจนตะลึงลาน เราก็เป็นเช่นพวกเจ้า ไม่ใช่คนดีงามอย่างไร แต่เรากลับต้องการตบเจ้าทราบหรือไม่ว่าเพราะเหตุใด เนื่องเพราะในโลก มีสตรีเยี่ยงพวกเจ้า สตรีจึงถูกบุรุษดูแคลน เนื่องเพราะบุรุษดูแคลนสตรี ดังนั้นเราจึงต้องล้างแค้นจึงต้องกระทำเรื่องเหล่านั้น ยามเรากระทำเรื่องเหล่านั้น ในใจเราทราบ นั่นไม่เพียงทำลายผู้อื่น ยังเป็นการทำลายตัวเอง ชีวิตของเราถูกเราทำลายในลักษณะนั้นจนเสื่อมเสียหมดสิ้นแล้ว ลี้คิมฮวงกล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลว่าเรื่องที่ผ่านไปก็ได้ผ่านไปแล้ว ท่านยังอายุไม่มากพอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ขอเพียงไม่ละอายต่อมโนธรรมทำไมจะต้องไปสนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไร คนเรามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองไม่ใช่อยู่เพื่อผู้อื่น นำเหียกจื้อเงยหน้าขึ้นมองลี้คิมฮวงแล้วก็เน้นทีละคำว่า ท่านมีชีวิตอยู่เพื่อท่านเท่านั้นเหรอ เป็นประโยคที่โดนใจลี้คิมฮวงเมื่อถูกย้อนเช่นนั้น ลี้คิมฮวงพูดไม่ออก ในขณะที่น้ำเหียกจื้อก็กล่าวเบาๆว่า ได้รู้จักกับคนเช่นท่าน ไม่ว่าใครต่างไม่สำนึกเสียใจภายหลัง แต่น่าเสียดายที่ข้าพเจ้ามิได้รู้จักท่านตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อน วาจาของนางยังไม่ทันกล่าวจบคำร่างก็พุ่งปราดออกไป แต่ก็ยังได้ยินเสียงของนางแว่วมาแต่ไกลว่า ทิ้งซากศพของจี้จุนป้อไว้ข้าพเจ้าจะกลับมาจัดการให้นางเอง เรื่องที่ข้าพเจ้ากระทำไม่ต้องให้ผู้อื่นวิตกกังวลแทนเสมอมา กล่าวจนถึงคำพูดสุดท้ายนำเหียกจื้อก็จากไปจนไกลมากแล้ว